Navara Cab Black Edition คันนี้นะครับ ก็แต่งสวยเตรียมจะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ก็โจพาทุกคนมาชมนะครับ ว่าคันนี้ติดตั้งความสวยงามต่างๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ก็อักษรนาวาร่าสีแดง พร้อมกับโลโก้ Pro 4X ติดตั้งให้รถมีความสวยงามมากขึ้นนะครับ สติกเกอร์ต่างๆ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็เป็นการติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED เราก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับครอบไฟหน้าติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับ นอกจากนี้นะครับทำให้รถมีความสวยงามโดดเด่นแบบนี้ก็ต้องเป็นล้อแม็กขอบ 18 นิ้วแบบนี้พร้อมกับยาง all terrain นะครับที่ เห็นอยู่นี้ก็เป็นโปรโมชั่นจากโชว์รูมติดตั้งให้เลยนะครับ ด้านข้างนะครับ ติดตั้งสติกเกอร์สีแดงพร้อมกับตัวอักษรนาวาร่าขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ลายสาดโคลนเพิ่มเติมเข้ามา คันนี้ก็ติดตั้งให้ฟรีเลยนะครับ พร้อมโปรโมชั่นต่างๆนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้นะครับ roll bar เหล็กขนาดใหญ่นะครับ เราติดตั้งให้เลยนะครับ ที่นิสสัน SK Sure นะครับ roll bar เหล็กแบบนี้ขาดไม่ได้แล้วนะครับ มาดูไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายของเราก็เป็นแบบ LED นะครับ พร้อมกับตัวครอบไฟท้ายให้นะครับ กันชนท้ายเป็นแบบ 2 สเต็ปขึ้นลงง่ายนะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะให้ทั้งหมด 4 จุดนะครับ แล้วก็มองภาพรอบคันที่หน้าจอเครื่องเสียงได้เลยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการถอยจอดมากๆนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ตัดด้วยตะเข็บด้ายสีแดงแบบนี้นะครับ ก็สวยงามเลยนะครับสำหรับเบาะภายในห้องโดยสารแบบนี้นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ หน้าจอ เครื่องเสียงขนาด 8 นิ้วรองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ 6 สปีด 163 แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ 2.3 ลิตรนะครับ มีอัตราเร่งดีนะครับ พร้อมกับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เครื่อง 2.3 เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ
แรงม้าจะอยู่ที่ 163 แรงม้านะครับ สีที่ได้ชมอยู่นี้ก็เป็นสีใหม่ด้วยนะครับ ที่เรียกกันก็จะเรียกสีเทาลัมโบนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สนใจรถแต่งสวย นาวาร่าแบบนี้นะครับ หรือว่าจะแต่งในแบบสไตล์ของตัวเองนะครับ ก็ทักมาสอบถามโปรโมชั่นกับโจได้นะครับ โจอยู่ที่นิสสันเอ็กเคชัวบางบัวทองนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 065-7422498 065-7422498 นะครับ เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้นะครับ